BrandThink Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Brand Think Podcast และนี่คือรายการ MECOnomist
ดึงสติให้มีสตางค์
รายการไลฟ์สไตล์ที่จะช่วยให้การตัดสินใจเรื่องเงินของคุณนั้น
น่าจะดีขึ้นมั้งครับพี่
ต้องดีขึ้นสิฮะ ต้องดีขึ้นครับผมครับ
<laughs> ครับผม
อยู่กับผมครับพี่หนอมแท็กบักหนอมครับและ
โอมโอมสิริวีระกุลครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นตอนที่2แล้ว นี่เราข้ามตอนแรกมาได้
อืม ครับ
หัวข้อของเราวันนี้คืออะไรครับโอม
โอ้ก็หัวข้อของเราในวันนี้นะครับเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะครับเพราะหัวข้อของเราในวันนี้มีชื่อตอนว่า เทศกาลลดราคาซื้อของยังไงถึงจะคุ้มค่า
แต่วันนี้บอกข้อสังเกตก่อนนะหลายคนที่ฟังอยู่น่าจะคิดเหมือนผม
อืม ครับ
เทศกาลลดราคามันมาบ่อยเหลือเกิน
บ่อยสิ
คือทุกเดือนเนี่ยมันมีเลขซ้ำกันตลอดเลยนะทุกเทศกาลถ้าออนไลน์นะถ้าออนไลน์มานะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องเล่าแบบนี้ว่าที่มาที่ไปมันคือเริ่มจาก
อ่า ครับ
11 11
เออ
11.11 หรือ
เออ งงเหมือนกัน
ลงใช่ไหมเคย
ง งง
แต่เคยได้ยินถูกไหม
คือเคยได้ยินครั้งแรกเนี่ยจากการที่ภรรยาเนี่ย ทักบอกส่งโปรโมชั่นอะไรเงี้ยมาซึ่งผมก็งงนะว่า
ครับ
11 11 คืออะไร
คืออะไร
แล้วทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะว่าโดยปกติต้องยอมรับว่าผมไม่ใช่สายช็อป
ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยภรรยาเป็นสายช็อปมากกว่า
แต่จริงๆอันนี้ผู้หญิงจะรู้ดีกว่าเราอยู่แล้วอันนี้บอกเลยแต่ว่าโอเคเรามาแชร์ประสบการณ์ในมุมของเราแล้วกันว่าจะซื้อยังไงให้คุ้มค่า
แน่นอน
ก่อนจะเริ่มไป 11 11 ครับ
อืม
ย้อนไปก่อน นี่ย้อนขออนุญาตเล่าย้อนไปจนถึงแบบเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนมันจะมีเทศกาลลดราคา
อืม อืม
ใน ฝั่งย่านฝั่งพวกอเมริกาอะไรเงี้ย
ครับ
เขาจะค่อนข้างดัง
อืม
คือคำว่า Black Friday กับ Cyber Monday
เออ
อันนี้คือมาพื้นฐานก่อนเลยนะเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมันจะมาฝั่งตะวันตกก่อน
เออ ครับ
Black Friday กับ Cyber Monday เนี่ยวันที่ที่มันเริ่มต้นครับมันจะเริ่มต้นหลังจากวันขอบคุณพระเจ้า
อืม
วันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยจะตรงกับพฤหัสที่4ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
อืม
ง่ายๆอ่ะปีนี้แล้วกันปี 2020 เนี่ย
ครับ
Black Friday จะตรงกับวันศุกร์ที่27พฤศจิกายนแล้วก็ Cyber Monday จะตรงกับวันจันทร์ที่30อันนี้คือสิ่งที่เขาจะกำหนดมาทุกครั้งแต่ละปีก็จะไม่ตรงกันแล้วแต่ว่าพฤหัสที่4มันเป็นตอนไหน
เออ เออ ครับอืม อืม
เทศกาลเนี้ยอารมณ์คล้ายๆกับวันจ่ายตรุษจีนคือเหมือนกับเป็นวันที่แบบขอบคุณพระเจ้าไหว้เสร็จแล้ว
<laughs>
อารมณ์คล้ายๆกันนะอันนี้ผมอนุมานเองนะใกล้ๆกันแล้วก็คือเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่ามีโอกาสให้คนได้จับจ่ายใช้สอย
เออเออ เออ อืม
ซึ่ง Black Friday เนี่ยมันมาจากศัพท์ทางบัญชีคือ in the black in the black คือไม่ติดลบพูดแบบนี้
เออทำไมล่ะครับพี่
คือศัพท์บัญชีเนี่ยมันจะมีตัวดำกับตัวแดงพูดง่ายตัวดำคือบวกอ่ะคือกำไร
อ๋อ
ตัวแดง red เนี่ย in the red คือติดลบ
ติดลบอืม
นี่ที่มาที่ไปรากศัพท์นะครับดังนั้นไอ้ Black Friday มันก็คือคำว่า black มาจาก in the black ซึ่ง
เอ
มันคือการลดราคาไม่เกรงใจใครเพื่อให้ยอดขายมันกระเตื้อง
อ่า
อ๋อนี่เป็นโทนของมันมาก่อนนะครับซึ่งมันจะมาอารมณ์แบบลดหมดเลยคือเมื่อก่อนก่อนจะมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยยุคเทศกาลแรกๆเนี่ยก่อนจะแบบอินเทอร์เน็ตจะบูมแบบมีช้อปปิ้งออนไลน์มีแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้เขาก็จะซื้อเว็บไซต์อเมซอนพวกเมืองนอกจะมีพวกเทศกาลพวกนี้ซึ่ง
อืมอืมอืม อืม
Black Friday จะเป็นอารมณ์แบบออฟไลน์ด้วยออนไลน์ด้วย
เออ
คือมาหมดเลยกว้างขวางคือใครแบบไปเดินไปอะไรวันนี้คือวันแบบซื้อเต็มที่แต่
ครับ อืม
Cyber Monday เนี่ยมันจะเริ่มดังขึ้นพอมีอินเทอร์เน็ต
เออ
เพราะมันคือการซื้อออนไลน์
อ่า
นั้น Black Friday Pro จะกว้างขวาง Cyber Monday จะเจาะเฉพาะของออนไลน์แล้วก็เทรนด์มันมาตั้งแต่ปีประมาณ 2016 เป็นต้นไปนะครับอันนี้คือฝั่งตะวันตก
อืม ครับ อืม
ฝั่งอเมริกาแต่ฝั่งเราเอเชียฝั่งตะวันออก
ครับ ครับ
ไม่แพ้
มีด้วย
ไอ้11 11เมื่อกี้
เออ
มาจากจีน
อ่า
มาจากอาลีบาบา
โอ้
ปีประมาณปี 2009 อาลีบาบาก็ทำ
ก็เมื่อสัก10กว่าปีก่อน
เกือบ 10ปีแล้วใช่แต่ว่าเทศกาลเนี่ยมาเป็นเทศกาลฝั่งตะวันออกนะฝั่งอาลีบาบาเนี่ยเขาก็คือมาช่วยให้คนซื้อของแต่ว่า11
อืม
11เนี่ย ภาษาจีนนะฮะอันนี้อ่านถูกอ่านผิดขออภัยฮะคือกวงกุยเจีย
กวงกุยเจีย
พอได้นะพอได้เนียนเนียน
เอาได้เอาได้
<laughs> แลบๆไปหน่อยแลบๆไปนั่นแหละคือพูดง่ายคือ11
เออเออ
11มันคือ1 4ตัวเนาะมันเป็นวันที่เรียกว่าวันเทศกาลคนโสด
ครับ
เพราะว่า1มันเป็นตัวเลขแทน ตัวคนเดียว
อ่า
1111คือโสดรวด
โสดสี่คน
โสดประมาณนั้นนะครับอันนี้มันเป็นที่มาเขาวันเทศกาลคนโสดก็เลยเขาก็เลยจัดแคมเปญแบบลดราคาครั้งใหญ่ในรอบปีแบบให้คนไปซื้อ
เออเออ เขาเหมือนเจาะจงเฉพาะคนโสดด้วยใช่ไหม
จริงๆไม่จริงๆให้หมดแต่ว่ามันเป็นชื่อวันเทศกาลคนโสดเฉยๆเหมือนก็คือเหมือนแบบปลอบใจอารมณ์ปลอบใจแต่ใครก็ซื้อได้แหละ
พี่หนอม อ๋อ อ่า
มันเริ่มมาจาก Tmall ครับอันเดิมเลยนะมันคือแบบเว็บไซต์ซื้อของอาลีบาบาตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ค่อยขยับขยายมาพอขยับขยายมาเรื่อยๆเนี่ยมาถึงตรงไหนมาถึงนี่เลย
อืม
บ้านเราก็เริ่มมาประมาณสัก
อืม
2-3 ปีได้มั้ง
อืม
ที่เริ่มดังเพราะเริ่มมีแพลตฟอร์มจากเนี่ยต่างประเทศเข้ามาแล้วคนเริ่มใช้โหลดแอปโหลดอะไรพวกเนี้ยก็มา11
อืม อืม
11มา12 12เริ่มมาละ
เล่นไปเรื่อย
เล่นไปเรื่อยปีนี้สังเกตอะมาหมด1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6มาหมด
ๆมาหมด เออ เออเศรษฐกิจแบบนี้ขอให้มาเถอะ
ขอมาเหอะ
ไม่มีหวั่น
ไม่มีวันใช่คือมาเยอะมากจริงๆแล้วก็พอมันมาบ่อยๆเนี่ยคนก็ช็อปบ่อยขึ้นนะ
เออ อืม
อันนี้พูดก่อนว่าเมื่อก่อนคำว่าเทศกาลลดราคามันดูเป็นแบบยิ่งใหญ่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คนมันบอกไม่หลงกลหรอกรอเดือนหน้าก็ได้
เออเออ
เราก็มีการเรียนรู้เหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เออ ครับ
ผมต้องบอกแบบนี้ว่าคุณรู้ไหมว่ามันเป็นปัญหาครอบครัวผมเลยนะ
เดี๋ยว
การซื้อของลดราคาเนี่ยไอ้เทศกาลใช่
เทศกาลลดราคาเนี่ยนะพี่
คุณรู้เปล่าว่าเมียผมไม่คุยกับผมเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันต้องซื้อของ เสียสมาธิ
อ๋อหมายว่าแบบโฟกัสอยู่ที่
คุณ ไม่รู้หรอกว่าเที่ยงคืนคือวันตัดเชือก
อ้าวเหรอ
เข้าสู่ปั๊บเที่ยงคืนแม่งลดเลยปั๊บ
อ้าวเหรอ
เมียผมเมื่อก่อนถ้าคุยโทรศัพท์กันอยู่ตัดสายนะเที่ยงคืนแล้วเฮ้ยปั๊บตกใจ
เฮ้ย เออ
นึกว่าโกรธ
ไม่ใช่
เปล่าซื้อของ
โอ้ <laughs> เออ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เออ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 
จริงๆแล้วผู้หญิงหลายคนเป็นเฝ้ารอคือเมื่อก่อนตอนที่มันโปรแรงๆอ่ะพวกนี้โหรอกันแบบจัดกันหนักมากเลย
เออ เออ
แล้วซื้อทีบอกเลยนะถล่ม
อืม
กระเป๋านะถล่ม <laughs> เว็บอ่ะไม่ลง
<laughs>
กระเป๋าเนี่ยเรียบ
เออ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับซึ่งมันก็เลยมาเป็นที่มาของตอนนี้
ครับ
ที่เราจะคุยกันว่าเฮ้ยเวลาเจอเทศกาลแบบนี้ซื้อยังไงให้มันคุ้มค่า
เออ คุ้มค่ายังไงครับบ้างครับพี่
คุ้มค่ากันเนี่ยอันนี้แบบเราต้องดูเรื่องของการใช้เงินก่อน
อืม
อันนี้ตัดประเด็นแบบใช้เงินซื้อความสุขไปเลยนะ
อา
ไม่ต้องไปสนใจแล้วอันนี้ใช้เงินซื้อให้คุ้ม
เออ
วิธีการใช้เงินซื้อให้คุ้มเนี่ยมันอาจจะต้องเริ่มจากหลักคิดพื้นฐานการเงินก่อน
อืม
คืออะไรจำเป็นกับเรา
อืม
ของชิ้นเนี้ย จำเป็นหรือเปล่า
เออ
อาจจะทำแบบนี้ก็ได้อันนี้แนะนำส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นทิปส่วนตัวเลยคือ checklist ก่อน
อา list ออกมา
list ของที่อยากได้ออกมาก่อน
อืม
ทั้งหมดคือพี่อาจจะมีแบบนี้เว้ยเหมือนกับรายการของที่อยากได้ shopping list
อืม
แล้วก็ list มาแล้วก็กรอกจำนวนเงินไว้
อืม
ก่อนลดพอกรอกจำนวนเงินเสร็จสิ่งแรกที่ตัดใจได้ก่อนนะอันนี้แชร์เลยฮะ sum รวมยอด
อืม
พอรวมปั๊บเยอะจัง
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ต้องตัด
เออ อา
เราก็จะพอเราคิดแบบนั้นได้ปั๊บเราก็จะเริ่มตัดสิ่งที่มันไม่ใช่
อืม
อันไหนเราจะเริ่มรู้แหละเฮ้ยนี่แม่งมากไปว่ะไม่ใช่
อืมอืม
คือพอคุณมี list พอคุณมีตัวเลขมีรูปธรรมออกมาเนี่ย
อืม
คุณจะเริ่มเลือกออกได้ว่าคุณอยากได้อะไรอันนี้ต้องระวังเพราะว่าถ้าแบบเข้าไปแบบทะเลทะล่าคือแบบ
อืม อืม
อุ้ยซื้ออะไรดีเนี่ยบอกเลยเจ็บตัวหนัก
อืม อาไม่
วันนี้คือเข้าไปกดดูเฮ้ยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยอยากได้
เหมือนไม่มีแผนไม่มีแผนมาก่อน
ไม่มีแผนอยากได้เข้าไปเนี่ยบอกเลยว่ามันจะอยากได้ไปหมดแล้วถ้าเงินมันมีเนี่ยมันจะกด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 ไม่เหลือ
เออ เออเออ
ดังนั้นสิ่งสำคัญคือแยกก่อนว่าสิ่งที่เราอยากได้จริงๆจำเป็นจริงๆกับเราอ่ะ
เออ
มันคืออะไรบ้าง
เออทีนี้ถามต่อว่าไอ้ความแยกว่าจำเป็นกับไม่จำเป็นเนี่ยเวลาประสบการณ์พี่หนอมอะแยกจากตัวสินค้าที่มันต้องใช้จริงๆหรือดูเรื่องราคาเป็นองค์ประกอบหลักก่อน
พี่จะดูแบบนี้ก่อนคือพี่จะดูว่าของพวกนี้มันคือของที่เราต้องใช้ประจำหรือเปล่า
อืม
คือเวลาเทศกาลลดราคาครับสำคัญคือของพวกนั้นซื้อมาเนี่ยแปลว่าเงินต้องจ่ายเงินไปเนาะซื้อไปเนี่ยดังนั้นของพวกนี้มันเป็นของที่เราต้องใช้
ครับ เออ
ความจำเป็นของพี่เนี่ยจะไป list จากความประจำก่อนคือต้องใช้แน่ๆใช้แน่ๆปั๊บแล้วถ้ามันมีลดแปลว่าเริ่มคุ้มสมมุติว่าโหพูดแล้วแม่งดูพ่อบ้านมากเลยน้ำยาซักผ้าจาก100เนี่ยสมมุติลดเหลือ70
ครับ โอ้โฮ30%เลยนะเออเออๆๆ
สมมุตินะ ซื้อเป็นโหลนึงก็ไม่หายว่าไงก็ต้องซักผ้าอยู่แล้ว
อาเออๆๆๆๆ
อันนี้ตัวอย่างนะนี่ตัวอย่างให้เห็นภาพ แชมพูสบู่อะไรพวกเนี้ย
เออ
โหดูเหมือนจะซื้อไปบริจาคเหมือนกันนะแต่อารมณ์แบบนั้นจริงคือไอ้พวกนี้คือ
<chuckles> เออ
basic พื้นฐานก่อนคือของจำเป็นละอันเนี้ยจำเป็นพวกเนี้ยมันคือสิ่งที่เอามา
อืม
list แล้วมาซื้อ
ครับ
อันแรก
อืม
อันที่สองอาจจะไปดูเรื่องนี้คือถ้ามันไม่ใช่ของจำเป็นที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรืออะไรพวกเนี้ย
ครับ
อาจจะต้องมาดูว่ามันช่วยอะไรเราบ้างเช่นไอ้พวกนี้ซื้อมาหารายได้
อื
ได้หรือเปล่าย้อนไปโควิดนิดนึงโควิดเนี่ยซื้อแหลกเลยนะเว้ย
อืม
ซื้อเยอะมากเลยแต่สิ่งที่ซื้อเนี่ยอุปกรณ์ทั้งนั้นเลยที่จะมาทำ
อืม อืมอืม
ออนไลน์กล้องไมค์
อืม
ไฟคือซื้อมารู้ว่าต้องซื้อเพราะต้องหารายได้
เออ
งั้นการจะซื้อให้คุ้มคือของพวกนี้มันกลายเป็นของจำเป็นเพื่อสร้างรายได้
ครับ เออ
งั้นการซื้อให้คุ้มคือซื้อตอนที่มันลดราคาสิวะ
อืมอืมอืม
อันนี้คือวิธีคิดนะครับแชร์เป็นวิธีคิดไว้ซึ่งถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยมันจะลดของที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อออกไปได้ส่วนหนึ่งอันนี้ฝากไว้ครับ
เออ เออ เออครับผมก็คือเมื่อกี้พี่หนอมพูดถึงเรื่องของความจำเป็นกับข้าวของที่มันต้องใช้เนอะ
ใช่
แล้วก็สิ่งของที่เอามาต่อยอดในการสร้าง รายได้ทีเนี้ยอยากถามต่อว่าแล้วอะไรที่ทำให้เราประเมินได้ว่าเฮ้ยซื้อแบบเนี้ย ใช้เงินประมาณแค่เนี้ยมันถึงแบบกำลังดีกำลังดีในที่นี้คือถ้าเป็นภาษาการเงินก็คือเหมือนแบบกระแสเงินสดแล้วก็ยังเหลืออยู่หรืออะไรเงี้ยมันควรจะต้องมีแบ่งสัดส่วนไหมเพราะขนาดแบบเรื่องการออมยังมีคนบอกว่า10
ยังเหลืออยู่
15%หรือการเป็นหนี้สินไม่ควรเกิน40%ของรายได้อะไรเงี้ยแล้วไอ้เรื่องช็อปอะไรเงี้ยมันมี framework หรือทฤษฎีอะไรแบบนี้มาปรับไหม
โหมันไม่มีทฤษฎีชัดว่ะแต่ว่ามันมีเรื่องของเรื่องหนึ่งที่ต้องคิดคือโอเคถ้าคุณจะต้องซื้อเยอะระดับหนึ่งจริงของชิ้นนั้นใช้ได้นานจริงแค่ไหน
อืม อืม
มันมีอย่างเช่นอาจจะมีเรื่องของวันหมดอายุ
ครับ
เรื่องของแบบตกรุ่น
อ่า
เรื่องของการเสื่อมอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบซื้อมาเก็บไว้นานๆไม่ดี
เออ
ของบางอย่างอาจจะต้องแบบหยิบมาเป็นบางส่วนหรือซื้อแค่บางส่วนพอ
อืม อืม
สองคืออาจจะไปดูความจำเป็นในเรื่องของ อันไหนช่วยกลับมาสร้างรายได้ให้เราเร็วที่สุด
เออ
อันนี้มองก่อนนะเพราะถ้าจุดยืนคือกระแสเงินสดคือคงไม่บอกว่าทำบัญชีรายจ่ายครับแล้วดูว่ากระแสเงินสดเหลือเท่าไหร่แล้วไปซื้ออันนี้ฟังแล้วคนฟังอาจจะรู้สึกว่ามันแบบมันการเงินจ๋า
อืมอืม
แต่ถ้ามองในแง่ชีวิตคือพอมี list เรียบร้อยอันไหนที่ซื้อมาแล้วเงินมันได้กลับมาไว
เออ
คืนทุนไวอันนั้นน่าซื้อก่อน
อืม
หรืออันไหนสร้างรายได้ให้ได้มากกว่าปกติแน่ๆ
อืม
ซื้อเลย
เออนี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะลืมมองลืมคิดไปเนอะคือการ invest เพื่อเอา return กลับมาให้เร็ว
ใช่
ที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
คือพี่อ่ะมีจุดหนึ่งพี่แบบคิดเลยนะเว้ยว่าแบบตอนนั้นพี่ซื้อ iPad ใหม่
อืม
พี่คิดว่า iPad สเปคแค่ไหนถึงใช้สอนได้
อ่า
สเปคต่ำสุดก็สอนได้แล้วนี่ว่า
เออ
แต่ความจุต้องเยอะหน่อยพี่จะตั้งคิดอย่างนี้เว้ย
อืม
แล้วคิดงี้เสร็จปั๊บพี่ก็คิดต่อว่าเท่าไหร่หมื่น 12,000สอนกี่ครั้ง
อ๋อเออเออ
สอนกี่ครั้งได้เงิน
เออเออ
งานที่เข้ามาเนี่ยได้ถึงใช่ไหม
เออ
ได้ถึงโอเคซื้อได้เลย
เออ
สอนครั้งเดียวอาจจะคืนทุนแล้วก็ได้
อ่า
อะไรแบบนี้คืออันนี้เป็นมุมคิดเนาะอาจจะใช้กับเรื่องอื่นๆของเราก็ได้อะสำหรับการตัดสินใจซื้อถ้าคิดว่าแบบเปรียบเทียบของอยากถ้าซื้อจำเป็นไม่จำเป็น
เออ อืม อืม
ถ้าไม่ใช่ของใช้พื้นฐานไอ้พวกนี้เป็นเรื่องคิด
อืมอืม
สำคัญนะสำคัญใช่ครับ
อืมอืม ซึ่งเชื่อว่าทุกอาชีพก็น่าจะมีผมเรียกมันว่าเป็นอาวุธในการ
ถูก
<laughs> ในการหากิน
ใช่ใช่
เออใช่ไหมเออเอาเทคนิคนี้ไปประเมินกับสิ่งของที่จะต้อง
จริง
ซื้อในช่วงเทศกาลลดราคาผมว่าก็น่าสนใจ
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดแต่ว่าสิ่งสำคัญเน้นกลับมาการเงินหน่อยคือแน่นอนว่าซื้อต้องไม่ลำบาก
อ่ะแน่นอน
เมื่อกี้เราพูดถึง list การจัดการทั้งหมดแหละพอเลือกได้เสร็จต่อให้มันจำเป็นมันต้องสร้างรายได้ให้เราแต่ถ้าซื้อแล้วเราลำบากคือเงินสดเราไม่เหลือ
อืม
รายจ่ายเราไม่พอใช้เงินไม่พอใช้เงี้ยอันเนี้ย อาจจะยังไม่เหมาะ
อืม
อาจต้องรอเวลาหรือรอความเหมาะสมหรือหาตัวช่วย
อืม
ทีนี้พอได้ถึง list ทั้งหมดเนี่ยมาถึงสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นคือการลดราคา
อืม เออ
ลดมากแค่ไหน
เออ
พอคุ้มค่าหรือเปล่า
ซึ่งพอพูดมาแบบนี้เนี่ยลดมากแค่ไหนพอคุ้มค่ามากหรือเปล่าความรู้สึกส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีเว็บไซต์
ตัวเปรียบเทียบ
ตัวเปรียบเทียบ
ใช่
เออมันส่งผลมากน้อยแค่ไหนยังไงพี่ในเรื่องการเปรียบเทียบ
ในมุมพี่อ่ะพี่จะรู้สึกว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ถูกที่สุดนะเว้ย
อืม
สิ่งสำคัญคือหนึ่งเชื่อได้ว่ามันของจริงสมมุติถ้าเป็นของที่แบบต้องมียี่ห้อมี Brand หรืออะไรเงี้ยเชื่อได้ว่าเป็นของจริงแล้วก็ปัญหาน้อย
อ่า อืม
คือไม่ได้แบบว่าสมมุติเทียบกันซื้อไมค์มาอัดพอดแคสต์สมมติยกตัวอย่างซื้อไมค์มาอัดพอดแคสต์ราคา
อืม
8,000 บาท
ครับ
8,000 บาทคือราคาปกติ
อืม
มีอยู่3เจ้าเจ้าหนึ่งแม่ง 4,000
เออ
เจ้าหนึ่ง 5,000 อีกเจ้า
อืม
6,000 อันนี้คือลดราคานะ3 เจ้า
เออเออเออ
จาก 8,000 ลดเลย4 5 6สิ่งที่เราจะมั่นใจได้อะเราจะไม่ได้ซื้อเจ้าที่
เออ
4,000 ก็ได้ถ้า 4,000 มันแบบดูแปลกๆอ่ะ
อืม
อาจจะไปซื้อเจ้า 5,000 หรือ 6,000 ก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าซื้อแล้วมันคุ้มค่าอันนี้
อืม อืม
การเปรียบเทียบตรงนี้โอเคราคามีผลแหละแต่ว่าถ้า
อืม
4,000 เป็นเจ้าที่เชื่อใจได้ดีก
เออเออ็
ซื้อเลยไม่ต้องคิด
อ่า
ถูกไหมซึ่งแบบในปัจจุบันต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าเจ้าใหญ่อะมักจะมีอำนาจตรงนี้มากกว่าด้วย <laughs> คือคนที่มีฐานกระแสเงินสดเยอะธุรกิจที่เขาดีเขามักจะลดได้มากกว่าคนอื่นอีก
เออ อืม
ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ทำให้เลือกง่ายด้วย
เออ
ครับ
ทีนี้ถามต่อครับพี่หนอมว่าอย่างเช่นแบบการเปรียบเทียบอะการเปรียบเทียบราคาหรือโปรโมชั่นอะไรต่างๆอะซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีแบบเยอะมาก
ฮะ
มันส่งผลเรื่องของการให้เรารีบตัดสินใจซื้อ มากมากน้อยแค่ไหนไหม
ใช่ มันจะมีนับถอยหลังเนาะเร็วนี้อะไรเงี้ยไอ้พวกแบบเคาน์เตอร์นับถอยหลัง
เร่งเร่งเร่ง
ภายในเท่านี้รอเท่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบจะเร่งจะส่งมาอะไรเงี้ยครับไอ้พวกนี้มีผลต่อการตัดสินใจการซื้อหมดเลย
เออเออ เออ เออเออเออ อืม
แต่ว่าต้องระวังคืออย่าโดนหลอกคนส่วนใหญ่จะแบบวินาทีนี้ถ้าไม่ซื้อแล้ว
อืม
ไม่ได้แต่เราจะเห็นนะนี่ถ้าแบบไม่
อืม
ถ้าแบบใจแข็งๆหน่อยจะเห็นว่าบางทีมันวนกลับมา
อ่า
ถ้าแบบยิ่งเป็นพวกเมืองนอกนะแบบ3วันสุดท้ายเงี้ย
เออ
ผ่านไป5วันมันยัง3วันสุดท้ายอยู่ก็มี
เออ
โฆษณาแม่งยิงอย่างนั้นแหละ
เออ
งั้นตรงนี้ดูจังหวะดีๆเราก็ตัดสินใจจากเงินในกระเป๋าก่อน
อืม อืม
คืออย่าให้อารมณ์มันไปนำมาก
อื้อฮือ
พูดยากว่าแบบคุมอารมณ์เนาะแต่พูดในมุมจริงๆอะถ้าแบบเราเตรียมตัวให้พร้อมเตรียม list เตรียมรายการเตรียมราคาที่เหมาะสมไว้ได้พวกนี้ไม่ค่อยลำบาก
คือบางทีมันกลัวมันแบบว่ามาแบบ
ครั้งเดียว
จึ๊กไงคือโดนยิง ad มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสมมุติว่าเราไม่ได้เตรียม list แบบที่พี่หนอมบอกไว้เลยอะสิ่งแรกที่อยากจะเตือนอยากจะบอกคือต้องยั้งยังไงบ้างอะ
ปิดก่อน
ปิดหนี
<laughs> ปิด
ปิดหนี
เออจริงๆไม่จริงๆมันมีเทคนิคหนึ่งอันนี้เล่าแทรกให้ฟังครับ
เออ
คือพวกออนไลน์อะช้อปปิ้งออนไลน์ทำไมคนซื้อง่ายรู้ป่ะ
เออ เออ
แล้วคนจะซื้อในช่วงที่ก่อนนอนง่ายที่สุด
อืม
เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่กำชัยชนะในวันนั้น
อื
mission complete แล้ว
ม เออ
เออคนจะตัดสินใจซื้อก่อนนอนได้ง่ายสุดนั้นทางที่จะทำให้เราไม่ไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้คืออย่าไปทำอะไรก่อนนอนอย่าไปเล่นอย่าไปเปิดคือต้องเริ่มจากไม่เข้าไปก่อนนะ
อ๋อ เออ
เออถ้าไม่เข้าไปก่อนนะช่วยได้เลย
เออ
เอออันนี้ฝากไว้อีกเรื่องนึงที่แบบเฮ้ยเผื่อใช้ได้
ไม่ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปในฝั่งของคนที่ launch product หรือคิด marketing มาเขาก็ถือว่าเขาศึกษาพฤติกรรม
โอ้ยอยู่แล้ว
คนแบบละเอียดมากนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้มันซื้อได้ทันทีไงกดปุ่มเดียวซื้อได้เลยคือวิธีการของเราเราต้องทำให้มันยากแต่วิธีการเขาอยากให้เราซื้อเขาจะทำให้มันง่าย
เออ อืม
นั้นสิ่งที่เราต้องทำไม่มีแอปจะซื้อต้องซื้อผ่านคอมแบบเฮ้ยจะต้องซื้อลุกขึ้นมาเปิดผ่านคอมยากละ
เออ
จะซื้อต้องแบบกรอกบัตรเครดิตใหม่ทุกครั้ง
เออ
เฮ้ยยากละหาบัตรเครดิตไม่เจอไม่ซื้อวะไว้ก่อนแล้วกันวะ
เออ
คือทำให้มันดูแบบมี traction เยอะๆมีอุปสรรคเยอะแต่ถ้ากลับกันคือเราทำทุกอย่างไว้พร้อมเลยเงิน
เออ
<laughs> บัตรผูกไว้เรียบร้อยเงินไว้เรียบร้อยพร้อมเสียทุกอย่างเก็บโค้ดแล้วทุกอย่างเนี่ยคือพฤติกรรมเราก็ส่อให้เราจ่ายเร็วเหมือนกัน
พร้อมพร้อมเสีย เออ อืม
เอออันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังไว้เหมือนกัน
มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะถามเพิ่มเรื่องของการใช้บัตรเครดิตกับตัวสินค้าพวกซื้อผ่านออนไลน์อะไรเงี้ย
อืมอืม
พี่หนอมมองว่ามันส่งผลต่อการใช้จ่ายง่ายมากน้อยแค่ไหน
ง่ายดิ
ไม่หมายว่าแบบ
ง่ายเลยครับ
ไอ้ง่ายแหละมันง่ายอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราควรจะมีวิธียั้งอะไรไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ทำ
อืม อืม
to do list ตามที่พี่หนอมเช็ค
ครับ
ไว้อะไรเงี้ย
ครับ
มันควรจะต้องมีอะไรมาเตือนใจบ้างไหมเพราะว่าต่อให้มันลดราคาแต่ว่าซื้อหลายชิ้น volume
เยอะ
มันก็เยอะเนาะ
ใช่ใช่
แล้วบางทีผ่อนแบบ0% 10เดือนอะไรเงี้ยโอ้โหมันก็เป็นอะไรนะตอนเมื่อกี้ที่เราพูดอะแบบว่า
เออ
consume now pay later อะมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันควรจะต้องเตรียมความพร้อมหรือ
ครับ
รับมือยังไงกับมันได้บ้าง
โอ้ถ้าคนมีบัตรเครดิตเนาะอันนี้พูดถึงแบบในเผื่อการผูกเลยพี่ว่าสิ่งสำคัญอาจต้องมองในแง่การผูกบัตรเครดิตแล้วลดวงเงินก่อน
อืม อ่า
กันตัวเองก่อนการลดวงเงินเว้ย
เออ เออเออ
เออทำให้เป็นนิสัยก่อนเลยว่าเท่านี้ไม่ไหว
เออ
คือบัตรเครดิตเนี่ยคุณมีกี่ใบแม่งวงเงินประมาณ 4-5 เท่าของรายได้อยู่แล้ว
เออ
แต่ประเด็นคือรายได้คุณมีเท่าเดิมไง
อืม
เออนั่นเป็นว่าคุณจะเป็นหนี้
อ่า
สิ่งสำคัญคือต้องไม่ใช้เกินที่คุณได้ลดวงเงิน
เออ อ่า
ลดรัวๆเลยแล้วก็อาจจะเลือกบัตรสักใบหนึ่งที่คิดว่าคุ้มที่สุดซื้อใบนี้ใบเดียว
เออ
อย่ายัดเยอะ
เออ
เออไม่ใช่แบบบัตรนี้เต็มกูเติมบัตรใหม่บัตรนี้เต็มเติมอีกเงี้ยอันนี้ไม่รอด
เออ เออ คำถามสำคัญคือว่าเราต้องเลือกบัตรที่ผูกกับการซื้อของออนไลน์ด้วยไหมว่าบัตรนั้นมันมีคุณสมบัติในการ เขาเรียกว่าซื้อแบบสะสมแต้มแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ทำได้ก็ดีแต่ถ้าคนทำได้แบบนั้นน่ะแปลว่ามันจะกลับเป็นคน type เดียวกับที่ทำ shopping list นะ
อ่า
ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าคนที่จะทำอะไรพวกนี้ให้คุ้มอ่ะเขาจะต้องแบบมีความสุขกับเรื่องพวกนี้ระดับหนึ่งนะ
คือแกะหมดเลยว่าอะไรเกี่ยวข้องฉันได้อะไรแล้วจะ
ใช่ ใช่
return อะไรกลับมา
ใช่ ใช่คือต้องถาม type ของคนฟังก่อนว่าคุณผู้ฟังว่าเป็นคนแบบไหนคือบางคนเนี่ยเป็นคนไม่คิดอะไรมากซื้อเลย
อืม
เห็นแล้วซื้อเลยอันนี้ต้องปรับพฤติกรรมคือพยายามให้จ่ายช้าลงพยายามให้จ่ายลำบากขึ้นพยายามถ้าไม่ลดถึงจุดที่มันคุ้มค่าจดราคาไว้เลย
อืม ครับ อืม
ถ้ามันไม่ลดถึงคุ้มค่าอย่าไปซื้อ
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบชอบแกะแบบเอ้ย list option ไหนถูกคุณจะบ้าจี้อย่างนี้อยู่แล้วคุณจะนั่งทำ list ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่คุณจะจดราคาด้วยซ้ำว่าแบบในแต่ละครั้งที่มันมีการลดอ่ะแม่งลดจริงเปล่า
โอ้โห
ที่บ้าจี้เรื่องพวกนี้เว้ยคือมันสมมติว่าของ
เออ
3,000 ขายปกติ 3,000 วันที่แม่งเซลล์แม่งขึ้นเป็น
อืม หุย
6,000 แล้วลด 50% ก็เหลือ
เอ้า
3,000 เท่าเดิมแต่
เป็นกุศโลบายเฉย
ใช่เป็นวิธีการที่เขากระตุ้นไงแต่ว่าถ้าเกิดเราตามระดับหนึ่งอะเราบ้าจี้กับเรื่องพวกนี้ระดับหนึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยไม่ใช่นี่หลอกกูไม่ได้หรอก
เออ อ
มันจะมีราคาที่แบบมันควรจะต้องจ่ายแน่ๆเราจะรู้ไง
ืม อืม
เพราะคนกลุ่มหลังเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไปสนใจกับบัตรเครดิตว่าใช้บัตรนี้ผูกกับแอปนี้แม่งลดเยอะกว่าแต้มเยอะกว่าเว้ย
เราเอาแต้มนั้นไปทำอะไรบ้างอืม
ใช้บัตรนี้เป็นช่วงนี้ใช้เอาแต้มไปทำอะไรต่อหรือว่าได้ส่วนลดกลับมาได้อะไรกลับมายอมสมัครอันเนี้ยก็จะเป็นความสนุกถ้าจะเป็นคนแบบนี้ต้องทำให้มันเป็นเรื่องสนุก
อืม เออคือฟังแล้วมันเหมือนเป็นเกมเหมือนกันนะเป็นเก
ถ้ามองเป็นเกมใช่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 
มที่เราต้องรู้ให้ทันว่าก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่ตัวนี้มันจะออกมาเขาคิดอะไรยังไงกับเราแล้วเราจะจัดการยังไงระหว่างนั้นและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ความคุ้มค่าอย่างไรกับเทศกาลลดราคา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผูกบัตรเครดิตที่มันเอาแต้มไปทำไปแลกอะไรยังไงได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแบบที่พี่หนอมบอก
ครับ ครับ
เออฟังแล้วก็น่าสนุกดีเหมือนกัน
ประมาณนี้ เผื่อลองใช้ดูคือให้เครดิตนิดนึงว่าไอ้ที่คุยมาเมื่อกี้ที่มันเป็นเรื่องของแบบพฤติกรรมยากง่ายเนี่ยอันนี้ได้จากอาจารย์ณัฐวุฒินะ
อืม อ่า
reference แล้วเหมือน podcast คือเหมือน podcast แต่ละตอนขึ้นมาอวยตลอด
<laughs>
ไม่จริงคืออันนี้ไปคุยกับทีมนัทไทยแลนด์เขาก็บอกพูดถึงเรื่องการใช้พฤติกรรมเนี่ยเขาก็แชร์กันมา
เออ เออ
มันมีประเด็นนึงอีกอันนึงที่อยากเติมไปคือข้อควรระวังการตัดสินใจแบบเปรียบเทียบ
อืม
คือการตัดสินใจแบบเปรียบเทียบเนี่ยมันฟังดูดีเหมือนเรามี logic เนาะ
ครับ
เช่นแบบว่าเฮ้ยซื้อของชิ้นนี้เพราะว่าอันนี้มันดีกว่าในข้อไหนข้อไหนทำ
อืม
list เรียบร้อยแต่เอาจริงๆอ่ะไอ้เปรียบเทียบเนี่ยบางทีเราไปให้น้ำหนักกับสิ่งที่มันเปรียบเทียบน้อย
เออ
เช่นไม่รู้วันนี้พี่นึกถึงรถเว้ยรถรุ่นท็อปไม่มีสีพิเศษ
อืม อืม
บางคนน่ะ <laughs> อยากได้สีนี้ ยอมจ่ายเพื่อซื้อรถรุ่นท็อปซึ่งอาจจะไม่ต้องก็ได้ไงคุณสมบัติด้านอื่นมันไม่ได้จำเป็นที่ต้องจ่ายเงินแพงกว่านั้นเพื่อไปซื้อของที่อยากได้แค่นั้นนะ
บางอย่างมัน
แต่คนยอมจ่าย
อารมณ์นำไงเราชอบไงเออ
อารมณ์นำใช่ใช่น่ะคือการเปรียบเทียบแบบเอาพยายามเอาความเห็นเนี่ยถ้าซื้อรุ่นนี้ได้สีนี้นะ
อ่า
ถ้าซื้อรุ่นนี้ได้ชิป Bionic ของ Apple ที่ดีกว่า
เออ เออ
จาก A10 เป็น A12 ซึ่งถามว่า A10 กับ A12 คืออะไรไม่รู้หรอก <laughs> แต่รู้ว่า A12 แม่งดีกว่านึกออกป่ะคือมันจะมีอารมณ์แบบนั้นขึ้นมาเว้ยซึ่งแบบ
<laughs> เออ เออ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 
64 เก็บไม่พอซื้อต้อง 56 ชีวิตจริงๆอาจจะใช้แค่32ก็ได้แต่ความรู้สึกพวกนี้มันเป็นความรู้สึกที่มาเปรียบเทียบแล้วมันทำให้เราตัดสินใจซื้อของโดยที่อาจจะไม่ได้จำเป็นจริงๆมากขึ้นอันนี้เตือนไว้อีกหน่อยนะครับเป็นข้อควรระวังในการซื้อของแบบตัดสินใจเปรียบเทียบซึ่งเอามาจากอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีเหมือนกัน
เออ ครับ อืม อื้อฮือ
นะครับเป็นในหัวข้อเงินซื้อความสุขนั่นแหละมันมีเรื่องนึงที่ให้ระวัง
อืม อืม
ครับ
ครับผม
ประมาณนี้
มาถึงตรงนี้
ฮะ
โอ้โหฟังมายาวเหยียดเลยฮะคนฟังบอกว่าพี่สรุปให้หนูฟังหน่อย ว่าเราพูดอะไรไปบ้างในประเด็นสำคัญนะในเรื่องของเทศกาลลดราคาซื้อของยังไงให้คุ้มค่า
ครับผม
อ่ะ
ไล่มาก่อนไล่แบบนี้ก่อนขออนุญาตน้อมนำคำสอนอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
อันนี้อาจารย์นพดลเจ้าของเพจนพดลสตอรี่
ครับ อาจารย์นพดลล่มโพ
ร่มโพใช่อาจารย์นพดลพูดได้คุยกันนี่แหละแกก็พูดคำหนึ่งบอกว่าเฮ้ย
ครับ
ผมว่าเวลาของซื้อของลดราคาสิ่งที่ผมคิดเรื่องนึงนะแล้วทำให้ผมตัดสินใจง่ายคือ ถ้าของนี้ไม่ลดจะซื้อเปล่า
เออน่าสนใจ
ถ้าคำตอบคือซื้อมันจะไปเข้ากับเรื่องที่เราจะสรุปกันก็คือมันคือของที่จำเป็น
อ่า
ถ้าของนี้ไม่ลดยังไงเราต้องซื้อถ้าลดแปลว่าเรามีโอกาสที่จะซื้อได้ถูกกว่าดังนั้นเราควรซื้อ
ครับ อืม
ดังนั้นมันคือการคัดกรองความจำเป็น
อืม
ความจำเป็นที่ว่าอาจจะใช้วิธีอาจารย์นพดลก็ได้แต่ถามตัวเองสั้นๆแล้วตอบอย่างซื่อสัตย์ หรือทำแบบที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือทำ list ก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ดูว่าใน list พวกนี้ราคาปกติมันเท่าไหร่
อืม
วันที่ลดไปเยอะจนรู้สึกว่าคุ้มจะซื้อหรือยัง
เออ
โดยจำนวนที่ต้องใช้อะไรพวกนี้มันก็เป็นคำถามต่อทีนี้มาถึงเรื่องต่อมาคือเวลาตัดสินใจคำว่าจำเป็นมีอยู่2มุมจำเป็นคือใช้ประจำ กับจำเป็นคือใช้เพื่อสร้างรายได้ น้ำหนักแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม เออ
เมื่อมาถึงจุดนี้ตัดสินใจได้แล้วว่าจะซื้อแน่ๆค่อยมาดูว่าจะซื้อยังไงให้คุ้มอาจจะต้องไปดูเรื่องโปรโมชั่นบัตรเครดิตถ้าคุณชอบ
ครับ
อาจจะดูโปรโมชั่นบัตรเครดิตอาจจะไปดูเรื่องของการลดราคาส่งฟรีบวกนู่นบวกนี่ได้อะไรเงี้ยอันนี้เป็น
อืม
option เสริมละ
อืม
นั้นสุดท้ายทั้งหมดเรากำลังพูดในแง่ของการซื้อของแล้วเงินที่จ่ายไปควรจะคุ้มค่านั่นแหละฮะ
ครับผม
คือสิ่งสำคัญในตอนนี้ที่อยากฝากกันไว้ฮะ และนี่คือรายการ MECOnomist
ดึงสติให้มีสตางค์
รายการ Life style ที่จะช่วยให้การตัดสินใจเรื่องเงินของคุณนั้น
ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
พบกับพวกเราได้ที่ Brand Think Podcast ครับ
ครับผมถ้าชอบรายการของเรานะครับก็อย่าลืม แชร์ไปให้คนข้างๆได้ฟังกันนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่ชอบซื้อของ
จริง
ในช่วงเทศกาลลดราคา
ครับ
เออ
ซึ่งผมจะไม่แชร์ให้เมียผมฟังแน่นอนตอนนี้
เพราะว่า
เพราะผมเมาส์มันไว้เดี๋ยวผมโดนด่านะครับแล้วพบกันในตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อน
<laughs> ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BrandThink Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า